สวัสดีครับ วันนี้เหล่าซือขอเล่ากลับมาแล้วครับ เรายังอยู่กับนี่นะครับธวัชล้ำฟ้านะครับ ผลงานการเขียนของท่านโกวเล้งและงานแปลของคุณน นพรัตน์เช่นเดิมนะครับคราวที่แล้วนี่เราถึงตอนที่ว่าที่ตรงทั้งกับค้างคาวฟ้ากำลังเดินทางไปติดตามอาคันตุกะเสื้อปอนะครับไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าครับ เราก็มาต่อกันตรงนั้นเลย หลังจากที่ที่ตรงทั้งนั้นได้แยกทางกับค้างคาวฟ้าแล้ว ที่ตรงทั้งก็เดินทางมาถึงเขาเล้าสัวครับตามที่อิมปิงนั้นสลักไว้บนใบไม้แห้ง ที่ตรงทั้งพบว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่ที่งดงาม นอกจากเดินหาเบาะแสแล้วก็ยังมีโอกาสที่ได้ชื่นชมทิวทัศน์ที่ตรงทั้งนั้นเสาะหาเบาะแสอยู่อีกนาน จนได้พบกับเจ้าแมวสีขาวนั้น แมวสีขาวก็นำทางที่ตรงทางนั้นไปถึงซอกหินใต้หน้าผาแห่งหนึ่ง ปรากฏว่าในซอกหินนั้นมีดารุณีสองนางเป็นคนของอาคันตุกะเสื้อปอได้ออกมาต้อนรับ แล้วก็พาที่ตรงทางเข้าไปในภายใน แสดงว่าอาคันตุกะเสื้อปอนั้นรู้แล้วว่าที่ตรงทางจะต้องมานั่นเองดารุณีทั้งสองพาที่ตรงทางเข้าไปด้านในครับที่ตรงทางก็เห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามเหมือนสวนอุทยานที่ตกแต่งไว้อย่างงดงาม มีสาวน้อยมากมายใส่เสื้อผ้าเบาบางกลางเล่นน้ำจับปลากันอยู่ในบริเวณนั้น เมื่อที่ตรงทั้งเดินผ่านทุกคนก็หยุดกิจกรรม แล้วก็แห่กันมาห้อมล้อมที่ตรงทั้งชื่นชมในความสง่างามของมัน จนมีเสียงของอาคันตุกะเสื้อปอตะโกนดุด่าเหล่าสาวน้อยเหล่านั้น แล้วเรียกให้ที่ตรงทั้งรีบเดินเข้าไป ที่พักอาศัยของอาคันตุกะเสื้อปอนั้นจัดว่าตกแต่งงดงามไม่ต่างอะไรกับราชวัง ทรัพย์สินของประดับนั้นดูแล้วมีมูลค่ามากกว่าสมบัติของที่ตรงทั้งในถ้ำนั้นเสียอีก แล้วอาคันตุกะเสื้อปอก็จัดข้าวปลาอาหารมาเลี้ยงรับรองที่ตรงทั้งอย่างเต็มที่ หลังจากนั้นก็พาที่ตรงทั้งเดินชมสถานที่อันงดงามของตน จนไปถึงห้องกระจกที่ภายในนั้นเป็นห้องนอนของจุ้ยเล้งกวง ที่ตรงทั้งเห็นจุ้ยเล้งกวงนอนอยู่บนเตียงก็ตะโกนร้องเรียกนาง แต่นางก็ไม่ได้ยิน อาคันตุกะเสื้อปอกล่าวว่าท่านเห็นสตรีภายนอกนั้นไหม ทุกคนล้วนแต่งดงาม ที่ตรงทั้งก็ต้องยอมรับในข้อนี้ อาคันตุกะเสื้อปอกล่าวอีกว่า นอกจากสตรีข้างนอกนั้น ท่านอยากจะได้กี่คนท่านเอาไปเลย สมบัติที่ท่านเห็นทั้งหมดท่านอยากได้เท่าไหร่ท่านเอาไปเลย ขอเพียงท่านกลับไปตั้งแต่ตอนนี้ซะ แน่นอนครับที่ตรงทางก็ปฏิเสธ อาคันตุกะเสื้อปอก็ยังเสนออีกว่า งั้นถ้าเจ้ายอมกลับไปโดยดี และมอบจุ้ยเล้งกวงให้กับเรา เราสัญญากับเจ้าว่าเราจะช่วยเจ้าล้างแค้นแทนสำนักธวัชล้ำฟ้าให้ ที่ตรงทั้งก็ปฏิเสธแล้วก็เอ่ยว่า ดูแล้วเนี่ยท่านยอมลงทุนทุกอย่าง เหมือนว่าท่านไม่อยากให้ข้าพบนาง ท่านเกรงกลัวว่า นางจะไม่เปลี่ยนใจใช่ไหมท่านนี่สร้างความผิดหวังแก่ข้าจริงๆอาคันตุกะเสื้อปอได้ยินอย่างนั้นก็รู้สึกว่าตัวเองนั้นเหมือนโดนดูถูกเพราะว่าตัวเองนั้นเป็นชาวยุทธเจ้าสำราญคนหนึ่งจึงตัดสินใจพาที่ตรงทั้งไปพบกับจุ้ยเล้งกวงเมื่อทั้งสองได้พบกันกลับไม่พูดไม่จาส่งสายตาให้กันคล้ายว่าจะเข้าใจในกันและกันอิมปิงก็ออกมาแล้วก็กล่าวว่าเห็นพวกมันผูกพันกันขนาดเนี้ยท่านก็ยอมแพ้เถอะปล่อยพวกมันไปด้วยกันดีกว่าอาคันตุกะเสื้อปอเห็นอิมปิงออกหน้าให้อย่างนั้นก็บอกว่าจะให้ไปด้วยกันง่ายๆแบบนั้นเนี่ยมันก็ดูเหมือนว่าจะดูถูกเราไปหน่อยเอาอย่างนี้ถ้าที่ตรงทางนั้นสามารถฝ่าด่านค่ายกลแปดประตูได้เราก็จะปล่อยพวกมันไปทั้งหมดก็แล้วกันแล้วชายชราก็พาทิตรงทั้งกับคนทั้งหมดมายังห้องศิลาห้องหนึ่งมีลักษณะเป็นแปดเหลี่ยมแล้วก็มีแปดประตูแต่ละประตูมีม่านหลากสีตรงกลางมีโต๊ะวางอาหารและสุราอยู่ไม่นานก็มีสตรีเจ็ดนางออกมาจากประตูทั้งเจ็ดอาคันตุกะเสื้อปอก็อธิบายว่าสมัยก่อนเนี่ยตอนที่มันเป็นวัยรุ่นมันคิดอยากจะลงเขาไปเพื่อที่จะไปเที่ยวบิดาของมันเนี่ยก็ให้มันฝ่าค่ายกลแบบนี้ค่ายกลนี้เรียกว่าค่ายกลธิดาสวรรค์เปลื้องผ้าสตรีเหล่านี้จะเปลื้องผ้าของตนเองแล้วก็เปลื้องผ้าของที่ตรงทั้งด้วยถ้านางเปลื้องผ้าจนหมดแต่เสื้อผ้าของที่ตรงทั้งไม่ถูกปลดออกมาถือว่าท่านชนะแล้วครั้งหนึ่งถ้าผ่านด่านนี้ไปได้ก็ค่อยว่ากันอีกทีที่ตรงทั้งก็ครุ่นคิดว่าดูแล้วก็ไม่น่าจะยากเท่าไหร่แต่ก็ไม่เคยเจอค่ายกลแบบนี้มาก่อนคิดว่าจะฉวยโอกาสตอนที่นางเปลื้องผ้าอาศัยจังหวะนี้แหละค่อยสยบนางไว้แค่นี้ก็น่าจะได้ผลพลันจุ้ยเล้งกวงก็เอ่ยกับอาคันตุกะเสื้อปอว่าแล้วถ้าเกิดว่ามันผ่านค่ายกลนี้ไม่สำเร็จล่ะอาคันตุกะเสื้อปอก็ตอบว่าบนผนังห้องนี้เนี่ยมีภาพสลักเคล็ดวิชาอยู่เราจะให้มันศึกษาภาพสลักพวกนี้เป็นเวลาเจ็ดวันแล้วค่อยทำการฝ่าค่ายกลนี้อีกครั้งหนึ่งนับว่ายุติธรรมดีไหมแล้วก็พาพวกอิมปิงกับจุ้ยเล้งกวงออกมาจากห้องศิลาปล่อยให้สตรีเจ็ดนางนั้นลงมือได้เสียงดนตรีดังขึ้นสตรีเจ็ดนางนั้นก็ไล่ลำรอบตัวที่ตรงทั้งตามจังหวะดนตรีวงรอบรัศมีในการหมุนหรือเต้นรำรอบตัวที่ตรงทั้งนั้นไม่เกินหนึ่งวานับว่าใกล้มากสำหรับสตรีทั้งเจ็ดนางนางก็ค่อยๆเปลื้องผ้าออกทีละชิ้นคล้ายมีกระแสลมและพลังแฝงมากับเสื้อผ้าของนางที่พวกนางค่อยๆถอดออกแล้วเหวี่ยงไปทางที่ตรงทั้งที่ตรงทั้งได้แต่หลบเลี่ยงการปะทะกับชิ้นเสื้อผ้าเหล่านั้นสำนึกได้ว่าทุกอากัปกิริยาในการเปลื้องผ้าของนางนั้นเป็นกระบวนท่าจู่โจมใส่ตนเองที่ตรงทั้ง เหวี่ยงหมัดเข้ารับมือสตรีทั้งเจ็ดนางแต่พวกนางยังเปลื้องผ้าอยู่ถึงขั้นที่เปลือยถึงหน้าอกกันแล้วที่ตรงทั้งก็ต้องชะงักหมัดลงกลับมีสตรีอีกสองนางเข้ามารัดแขนทั้งสองข้างของที่ตรงทั้งไว้แล้วก็มีสตรีตรงมาถอดเสื้อของมันออกแล้วเหวี่ยงล้อเล่นกับคนอื่นๆบอกว่าใครอยากจะแย่งเสื้อของบุรุษผู้นี้ไปดอมดมบ้างแล้วก็หัวล่อต่อกระซิบกันคล้ายกับว่าที่ตรงทั้งนั้นเป็นของเล่นจุ้ยเล้งกวงที่มองอยู่ด้านนอกตรงเข้าไปตบหน้าพวกนางแล้วคือเสื้อผ้าให้กับที่ตรงทั้งใส่ที่ตรงทั้งเอ่ยอีกว่าอีกเจ็ดวันข้าจะไม่ให้พวกนางถอดเสื้อผ้าของข้าได้แม้แต่ชิ้นเดียวอิมปิงดูอยู่ด้านข้างก็เอ่ยว่าพวกเจ้าทั้งสองนี้นับว่าเข้าใจซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีทั้งหมดก็ออกจากห้องศิลานี้ไปสวนกับสตรีชุดบางผู้หนึ่งที่ถือนาฬิกาทรายเข้ามาบอกกับที่ตรงทั้งว่านาฬิกาทรายเรือนนี้คว่ำหนึ่งครั้งหมายถึงว่าเวลานั้นผ่านไปหนึ่งวันที่ตรงทั้งพยักหน้ารับรู้ตาก็จ้องมองภาพสลักบนผนังอย่างจดจ่อที่ตรงทั้งศึกษาจนเข้าใจว่ากระบวนท่าที่สตรีทั้งเจ็ดนั้นใช้เป็นกระบวนท่าเดียวกับบนผนังศิลานี้และบนผนังศิลานี้ก็ยังมีวิธีการแก้ไขกระบวนท่าของนางทั้งเจ็ดด้วยหนำซ้ำที่ตรงทั้งยังรู้ซึ้งไปถึงว่าแต่ละนางที่ไล่ลำกระบวนท่าตามผนังนี้สามารถแยกออกเป็นวิชาของแต่ละคนได้แต่ก็สามารถรวมกันทั้งเจ็ดคนเสริมสร้างประสิทธิภาพเป็นค่ายกลชนิดนี้ได้อดเลื่อมใสคนที่คิดค้นค่ายกลนี้ไม่ได้ดังนั้นอาคันตุกะเสื้อปอนับว่าเปิดเผยยิ่งนะที่ให้มันสามารถเรียนรู้กระบวนท่าและเคล็ดวิชาบนผนังนี้เมื่อคิดถึงวิธีแก้ไขได้แล้วที่ตรงทางก็พบว่าเวลานั้นผ่านไปครบหนึ่งวันก็รู้สึกหิวมองไปบนโต๊ะกลางก็ไม่พบอาหารจึงเอ่ยขออาหารจากสตรีที่นำนาฬิกาทรายเข้ามาแต่นางก็ตอบว่าถ้าอยากได้อาหารก็ต้องทำงานชดเชยที่ตรงทางก็ถามว่าให้ทำอะไรสตรีนางนั้นก็นอนไปบนเตียงแล้วก็บอกว่าให้ที่ตรงทั้งนั้นมันนวดนางหน่อยที่ตรงทั้งได้แต่ยิ้มออกมาแล้วก็นวดนางตั้งแต่เท้าจนยันไปถึงเอวตลอดร่างของนางนั้นปกปิดไปด้วยผ้าแพรบางดังนั้นการที่ต้องนวดสตรีเช่นนี้ที่ตรงทั้งต้องอดกลั้นไม่น้อยสตรีนางนั้นเอ่ยว่าแม่นางจุ้ยผู้นั้นเนี่ยนะว่ามีบุญนะเพราะว่าท่านนี้ถือว่ามีวิชาบีบนวดที่ดีจริงๆจุ้ยเล้งกวงที่ดูอยู่ภายนอกนั้นก็เอ่ยว่าไม่เป็นไรที่ตรงทั้งทำไปเพื่อที่จะดำรงชีวิตอยู่ให้ได้และมันทำเพื่อที่จะมีชีวิตอยู่เพื่อพบกับข้าอาคันตุกะเสื้อปอเอ่ยว่าดูท่าว่าเจ้าเนี่ยจะเชื่อใจมันจริงๆนะแล้วอาคันตุกะเสื้อปอก็บอกให้เลิกกลั่นแกล้งที่ตรงทั้งให้นำอาหารไปให้มันแต่อาหารของที่ตรงทั้งนั้นมีแค่น้ำกาเดียวกับซาลาเปาลูกหนึ่งเท่านั้นเหตุการณ์ผ่านไปจนครบเจ็ดวันที่ตรงทั้งได้รับน้ำหนึ่งกากับซาลาเปาแต่ซาลาเปา ยิ่งนับวันซาลาเปานั้นยิ่งมีขนาดเล็กลงเจ็ดวันผ่านมาที่ตรงทั้งก็สามารถจดจำกระบวนท่าบนผนังได้ทั้งหมดสตรีที่อยู่กับที่ตรงทั้งก็เลยแนะนำตัวเองว่าตัวเองนั้นชื่อว่านกพิราบเอ้ยขอขมากับที่ตรงทั้งว่าทั้งหมดนี้ก็เป็นงานรับคำสั่งมาให้ทรมานที่ตรงทั้งโดยเฉพาะแล้วก็ตอนประมือกันนั้นก็อย่าลืมว่าถึงตรงนี้จะสามารถผูกมิตรกับนางได้แล้วแต่นางก็ยังมีพี่น้องอีกหกคนที่ตรงทั้งเหมือนเพิ่งคิดได้ว่าตนจะต้องรับมือกับคนถึงเจ็ดคนดังนั้นการฝึกฝนเพียงเจ็ดวันที่ตรงทั้งก็คิดว่าอาจจะชนะไม่ได้เรียกว่าไม่น่าจะชนะได้ดีกว่าถ้าจะรับมือคนทั้งเจ็ดได้ตนน่าจะมีเวลาฝึกฝนถึงหนึ่งร้อยวันเพราะฉะนั้นวันนี้ที่ตรงทั้งไม่มั่นใจเลยอาคันตุกะเสื้อปอก็พาอิมปิงกับจุ้ยเล้งกวงมาดูการประลองถามที่ตรงทั้งว่าพร้อมไหมที่ตรงทั้งก็ได้แต่พยักหน้าแบบเหนื่อยเหนื่อยสตรีทั้งเจ็ดนั้นเข้ามาแล้วที่ตรงทั้งเห็นนางสวมเสื้อผ้าก็ฉุกคิดได้ว่าพวกนางนั้นสวมเสื้อผ้าอยู่หลายชั้นเป็นไปได้ว่าพวกนางต้องการใช้เวลาหรือใช้กระบวนท่าให้มากขึ้นจู่ๆที่ตรงทั้งก็ถอดเสื้อของตัวเองออกเหลือแต่กางเกงสตรีทั้งเจ็ดก็มองหน้ากันทำท่างุนงงอาคันตุกะเสื้อปอเอ่ยว่าท่านชนะแล้วเราสตรีทั้งเจ็ดก็ไม่เข้าใจเพราะตลอดเวลานั้นยังไม่เคยมีผู้ใดที่ที่จะฝ่าด่านพวกนางไปได้เลยที่ตรงทั้งอธิบายถามว่ากางเกงเนี่ยถือว่าเป็นเสื้อผ้าไหมอาคันตุกะเสื้อปอตอบว่าไม่กางเกงคือกางเกงไม่ใช่เสื้อผ้าที่ตรงทั้งจึงกล่าวต่อว่าในเมื่อข้าไม่มีเสื้อผ้าให้พวกท่านถอดต่อให้ท่านโจมตีจนเสื้อผ้าของพวกท่านหมดตัวก็ไม่สามารถถอดเสื้อผ้าของข้าได้แม้แต่ชิ้นเดียวอิมปิงก็ถามอาคันตุกะเสื้อปอว่าอย่าบอกนะว่าเมื่อหลายปีก่อนนั้นท่านก็ใช้วิธีนี้เช่นกันอาคันตุกะเสื้อปอตอบว่าใช่อิมปิงก็ชมว่าท่านเนี่ยร้ายกาจมากแต่ก็นับว่ายังเป็นลูกผู้ชายจุ้ยเล้งกวงยิ้มแล้วก็กล่าวว่าสตรีถ้าไม่ชอบใครก็คงจะไม่ชมคนผู้นั้นออกมาง่ายๆหรอกเมื่อท่านทั้งสองมีใจให้กันทำไมจะต้องทำอะไรให้มันยุ่งยากด้วยอาคันตุกะเสื้อปอเอ่ยว่าอย่าเพิ่งดีใจไปยังเหลือด่านประตูทั้งแปดอยู่แต่พลันมีเสียงระฆังดังขึ้นอาคันตุกะเสื้อปอก็ผุดลุกรีบออกไปอิมปิงก็รีบตามออกไปนกพิราบเอ่ยว่านี่เป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนที่ตรงทางก็จูงมือจุ้ยเล้งกวงตามออกไปที่ห้องโถงศิลาใหญ่อาคันตุกะเสื้อปอยืนอยู่กลางห้องโถงอิมปิงอุ้มแมวสีขาวอยู่มุมหนึ่งเหล่าสตรีทั้งเจ็ดนางไม่กล้าเข้าไปได้แต่ยืนดูอยู่ภายนอกที่ตรงทางเห็นแขกที่มาเยือนนั้นเป็นมารดาปีศาจเก้าบุตรเอ็กเชงเก็กและป้อหยีทารกขาเป๋เมื่อพบหน้ามารดาปีศาจเก้าบุตรก็กล่าวทักทายอาคันตุกะเสื้อปอและอิมปิงที่เป็นน้องสาวไม่นานก็มีสาวใช้นำเทียบเชิญเข้ามาอีกบอกว่ามีแขกชุดใหม่มาแขกชุดใหม่นั้นกลับเป็นลีลกเอียงและลีเกียมแปะเข้ามาคารวะ และก็ถามว่าอาคันตุกะเสื้อปอนั้นมีธุระอะไรถึงแจกเทียบเชิญเชิญพวกตนมา และหนำซ้ำยังติดป้ายบอกทางให้มาถึงที่นี่โดยสะดวกอีกด้วยอาคันตุกะเสื้อปอบอกกับสาวใช้ว่าต่อไปนี้ไม่ต้องลั่นระฆังแล้วถ้ามีใครมาจากภายนอกอีกก็ให้พวกมันเข้ามาได้เลยหลังจากนั้นก็มีชาวยุทธหลายคนทยอยกันเข้ามารวมทั้งเฮกแชเทียนผู้กล้าสามกรเสงตัวเนี้ยจอมกระบี่ม่วงซีทูเชียดาวเพชฌฆาตแล้วก็บัณฑิตผู้หนึ่งรวมถึงจอมพิษเท่าทั้งหมดล้วนถูกอิมปิงส่งเทียบเชิญให้มาในวันนี้หนำซ้ำแทบทุกคนล้วนมีความบาดหมางกับอาคันตุกะเสื้อปอมาก่อนในฐานะที่อาคันตุกะเสื้อปอนั้นเป็นชายเจ้าสำราญลวงล่อสตรีในครอบครัวของคนเหล่านั้นแต่เป็นการหลอกลวงด้วยเสน่หาด้วยคารมของมันไม่ได้เกิดจากการล่อลวงหรือใช้กำลังแต่อย่างใดดังนั้นหลายคนจึงละอายใจเกินกว่าที่จะทวงความแค้นครั้งนี้ได้เมื่อมีการลงไม้ลงมือกันบ้างแต่ก็ยังสามารถคลี่คลายเหตุการณ์ได้ด้วยดีทั้งหมดคิดจะจากไปแต่กลับถูกโยนกลับเข้ามาแสดงว่าภายนอกนั้นยังมีผู้อื่นอีกพันสตรีในสังกัดของอาคันตุกะเสื้อปอ เจ็ดแปด คนก็วิ่งออกมาแต่พฤติกรรมของนางนั้นไม่เหมือนเดิมอาคันตุกะเสื้อปอเห็นก็รู้เลยว่าคนของตนนั้นถูกบงการให้เสียสติจากลมยะเยียบเก้ามหาการและโชยขวัญวิญญาณแตกสลายของโตซาเนียและห่วงเล่าซีที่ตรงทั้งฟังชื่อก็คุ้นๆว่าเป็นยอดยุทธที่อยู่ในร้อยกรองนภาลัยอาคันตุกะเสื้อปอพาทุกคนกลับเข้ามาในห้องศิลาแปดทิศเอ่ยว่านี่น่าจะเป็นทางลอดของเราอาคันตุกะเสื้อปอเข้าไปในประตูที่มีม่านสีดำเบื้องล่างเป็นลำธารและบึงใหญ่มีเรือน้อยลำหนึ่งลอยลำอยู่อาคันตุกะเสื้อปอเข้าไปเพียงลำพังเอ่ยกับสตรีที่อยู่บนเรือว่าท่านแม่บัดนี้โตซานเนียและห่วงเล่าซี่มาก่อกวนที่นี่แล้วมารดาของอาคันตุกะเสื้อปอกล่าวว่าเราละทิ้งทุกอย่างแล้วเรื่องภายนอกต่อให้เป็นเรื่องของคนในร้อยกรองนภาลัยก็ไม่มีส่วนที่เกี่ยวข้องกับเราอีกต่อไปแล้วอาคันตุกะเสื้อปอได้แต่ก้มหน้าเดินกลับออกมาลีลกเอี้ยงยังตำหนิว่ามารดาของอาคันตุกะเสื้อปอนั้นใจดำอาคันตุกะเสื้อปอก็เถียงว่าท่านลองมาอยู่แบบเดียวดายเงียบเหงาแบบนางบ้างสักหลายสิบปีดูสิห้องศิลานี้อยู่ใจกลางผนังศิลาที่กั้นถึงสิบเอ็ดชั้นแต่เสียงของโต๊ะซาเนียงและฮวงเล่าซี่กลับดังชัดเข้ามาว่าตอนนี้พวกมันทั้งสองกำลังจัดการจัดสรรทาสบริวารที่จับมาได้โดยโต๊ะซาเนียให้ฮวงเล่าซี่คลายการสะกดวิญญาณของเหล่าสตรีสังกัดอาคันตุกะเสื้อปอให้นางนั้นคืนสติ มาอยู่ในสังกัดของโต๊ะซาเนียส่วนสมุนผู้ชายก็ให้ฮวงเล่าซี่นำจากไปซึ่งตอนแรกทั้งสองคล้ายกับว่าจะไม่ลงรอยกันแต่สุดท้ายกลับตกลงกันได้นับว่าเป็นที่ผิดคาดของอาคันตุกะเสื้อปออย่างยิ่งนอกจากนี้ฮวงเล่าซี่ก็ยังใช้นักบูขวานเทพพยดาทำลายชั้นของผนังหินทะลวงบุกเข้ามาในเวลาไม่นานก็ทำลายได้มากกว่าครึ่งทางแล้วหลีเกียมแปะมีความประสงค์จะทะลวงออกไปเพราะเห็นว่าทางฝ่ายตนนั้นก็มีกำลังคนไม่น้อยแต่อาคันตุกะเสื้อปอก็ห้ามไว้ลีลกเอี้ยงจึงถามว่าคนที่มานั้นเป็นใครกันแน่อาคันตุกะเสื้อปอจึงเล่าเรื่องร้อยกลองนภาลัยให้ฟังว่ายามเคลื่อนไหวลมคลุ้มฝนคลั่งวิชุอัศนีฟาดลั่นยามสงบจักรวาลเวิ้งว้างนภาลัยสดใสดั่งชะล้างหมายถึงยอดฝีมือหกคนลมฝนอัศนีวิชุก็คือแส้ทั้งหกแส้อัศนีเป็นอันดับหนึ่งละอองฝนที่เป็นอาวุธลับเป็นอันดับสองโต๊ะซานเนียก็คือวิชุแลบลั่นมีวิชาตัวเบาห่วงเล่าซี่หรือห่วงเก่าหิวฝ่ามือลมจะเยียบเก้ามหาการทั้งสี่จัดเป็นสี่จอมปราบวิชาบูและราชินีทิวาที่ก้าวร้าวชอบสะสางเรื่องอยุติธรรมในยุทธภพและราชันราตรีสงบเยือกเย็นไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องภายนอกลี้ลกเอี้ยงก็ถามอีกว่าทำไมถึงไม่เคยได้ยินชื่อของคนพวกนี้เลยอาคันตุกะเสื้อปอก็บอกว่าเพราะว่าคนพวกนี้เนี่ยเป็นยอดยุทธก่อเรื่องหรือทำความดีอะไรก็ไม่ติดใจที่จะเอามาเป็นชื่อเสียงไม่ต้องการให้ผู้คนแซ่ซ้องซึ่งต่างกับยอดคนของธวัชล้ำฟ้าที่ขจัดภัยบูลิมฝ่ายธวัชล้ำฟ้านั้นไม่ต้องการให้ผู้คนแซ่ซ้องเช่นกันแต่เหตุการณ์มันยิ่งใหญ่จนคนต้องล่ำลือน่าเสียดายที่สุดท้ายแล้วสำนักธวัชล้ำฟ้าก็ไม่สามารถที่จะมีวิชาไว้ฝึกฝนที่ล้ำเลิศได้เพราะว่ายอดคนของสำนักธวัชล้ำฟ้าได้ทำยอดวิชาสูญหายไปที่ตรงทั้งจะถามถึงสาเหตุทั้งหมดซะหน่อยผนังศิลาด้านหนึ่งก็ถูกทำลายลงครับเหล่าซือขอเล่าธวัชล้ำฟ้าในตอนนี้ต้องหยุดไว้ก่อนแล้วกันนะครับเป็นอันว่าพวกที่ตรงทั้งและอาคันตุกะเสื้อปอก็ต้องขังตัวเองอยู่ในห้องศิลาแปดเหลี่ยมนั้นไม่รู้ว่าโต๊ะซานเนียและห่วงเล่าซี่นั้นจอมยุทธในร้อยกองนภาลัยจะเข้มแข็งขนาดไหนทำไมทุกคนต้องเกรงกลัวมาติดตามกับเหล่าซือธวัชล้ำฟ้าได้ใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้เหล่าซือขอเล่าไปก่อนครับสวัสดีครับ
อย่าลืมการอ่านเสริมสร้างจินตนาการและสติปัญญานะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามให้กับทางโรงเตี๊ยมด้วยละกัน แล้วก็อย่าลืมกดระฆังไว้จะได้ไม่พลาดตอนใหม่กันสำหรับเรื่องเล่าอื่นๆ ก็กดกันที่หน้าจอดูกันได้เลยนะครับ ฝากกดชื่นชอบและแบ่งปันกับชาวยุทธท่านอื่นๆด้วยละกัน ขอบคุณครับ